สวัสดีครับมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คุณหลวงก็ตั้งใจจะมารีวิวรถให้ชมอีกหนึ่งรุ่นครับเป็นรถที่ตกแต่งเสร็จแล้วเตรียมจะส่งมอบเป็น Navara รุ่น Minor Change แล้วเป็น King Cab Caliber วี เจ็ด Auto นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีที่นำมาโชว์เป็นสีทองแดงครับเป็นสีใหม่ของตัว Navara Minor Change นะครับแต่ต้องขออนุญาตออกตัวไว้ก่อนว่าคลิปนี้ถ่ายปุ๊บไม่ทันได้เสร็จดีฝนตกนะครับอาจจะดูจบเร็วนิดนึงครับต้องขออภัยมาล่วงหน้าเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมดีกว่าว่า Navara Minor Change รุ่นนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปและตกแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างชมกันเลยครับ
Navara รุ่น King Cab Caliber วี เจ็ด Auto รุ่น Minor Change รุ่นนี้นะครับก็ตกแต่งพร้อมส่งมอบแล้วนะครับอุปกรณ์ตกแต่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันพร้อมกับตัวรายละเอียดสเปครุ่นที่มีความเปลี่ยนแปลงมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง สีนี้เป็นสีใหม่นะครับรหัสสีก็คือ ซี เอ ยู ชื่อภาษาอังกฤษคือ Copper Gold หรือเราจะเรียกกันว่าสีทองแดงนะครับด้านหน้าในการ Minor Change นะครับก็จะเห็นจากรูปลักษณ์หน้าตาเลยที่มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ไฟหน้านะครับเป็นลักษณะของ Quad แอล อี ดี เป็นไฟหน้าที่มีโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี สี่ ดวงนะครับเป็นไฟต่ำสองดวงไฟสูงสองดวงนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะครับที่เป็นลักษณะคิ้วบนคิ้วล่างเมื่อสตาร์ทรถไฟ Daytime ก็จะติด กระจังหน้า interlock ขนาดใหญ่นะครับมีความเป็นสไตล์อเมริกันดุดันเลย มีสัญลักษณ์ชื่อรุ่น Navara อยู่บนคิ้วฝากระโปรง ฝากระโปรงออกแบบใหม่นะครับมีความลาด มากขึ้นนะครับทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดูได้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น กันชนหน้าออกแบบใหม่ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มาชมในทางด้านข้างล้อแม็กของรุ่นนี้นะครับเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับจะเป็นลักษณะไซส์เดียวของตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ แต่พวก Pro เนี่ยจะเป็นล้อสีดำบันไดข้างสีดำ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวแบบ แอล อี ดี นะครับสังเกตจะมีกล้องอยู่ด้านล่างด้วยเพราะรุ่นนี้จะมีกล้องรอบทิศทางให้ ระบบความปลอดภัยนะในส่วนตัวระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบตัวกระจายแรงเบรกมีมาให้เสริมแรงเบรกมีมาให้ สำหรับรุ่น V นะครับมันจะมีระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมกับเบรกฉุกเฉินมาให้ด้วย ด้านท้ายนะครับอาจจะมืดไปหน่อยนึงในส่วนตัวกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายที่มีมาจากโรงงานเลย และกันชนท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังติดมาให้ด้วยนะครับ รหัสรุ่นตัว V รุ่นนี้มีการติดออปชั่น นะครับในส่วนตัวฝาท้าย โดยปกติแล้วเนี่ยชุดผ่อนแรงฝาท้ายเนี่ยจะมีมาให้จากโรงงานในรุ่นสี่ประตู แต่ว่าตัวนี้ก็ติดออปชั่นเพิ่มไปให้ เป็นชุดผ่อนแรง มือเดียวยกขึ้นสบายๆนะครับ ไฟท้ายออกแบบใหม่นะครับ เป็นแบบไร้ไกด์ด้วย เดี๋ยวไปชมด้านในกันต่อครับ ในตัวกระบะนะครับเป็นแบบ Open Cab นะครับ มาพร้อมกุญแจอัจฉริยะและปุ่มกด Start เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมในรุ่น V ก็คือเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ ด้านคนขับปรับไฟฟ้าให้ ลายเบาะของตัวรุ่น V นะครับ คอนโซลด้านในก็มีความเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไป ลองสตาร์ทดูนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ เห็นไหมนี่เป็นแบบสามมิติเลยนะครับ ขนาดใหญ่มาพร้อมกับตัวฟังก์ชันเมนูในระบบต่างๆ ซึ่งจะคล้ายๆกับรถเก๋งเลย พวงมาลัยเป็นลักษณะของทรง D-shape ขออภัยครับ เป็นพวงมาลัยทรงกลมนะครับยังไม่ใช่ D-shape แต่เป็นทรงกลมเหมือนของรถเก๋ง แล้วก็มีปุ่มในส่วนตัวปรับเครื่องเสียง อยู่บนพวงมาลัยด้วยนะครับ ด้านซ้าย ส่วนด้านขวาก็จะมีในส่วนตัวเมนูของ Cruise Control แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็จะมีเมนูฟังก์ชันอะไรบ้างครับ ก็ ระบบเตือนต่างๆนะครับ ของตัวรถนะครับ การตั้งค่าเมนูอัตราความเร็วแบบเป็นดิจิตอลนะครับ ค่าเฉลี่ยการกินน้ำมัน ใช้งานเหมือนรถเก๋งเลยนะครับ ส่วนระบบจอนะครับในส่วนของตัวนี้ได้เป็นตัวขนาดดีเอ่อแปดนิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ฟังเพลงได้นะครับ Air Auto ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ ระบบเกียร์ออโต้เจ็ดสปีดนะครับ มาพร้อมกับตัว manual mode สามารถปรับ change เกียร์เองได้ด้วย กระจกมองหลังนะครับ ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ อันนี้มีกล้องบันทึกการขับขี่แปะอยู่ตรงนี้พอดีว่าเพิ่งติดฟิล์มก็ยังไม่ได้ไปแปะบนตัวกระจก ระบบกล้องรอบทิศทางนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังกล้องรอบทิศทางก็ทำงานให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีการตรวจจับความเคลื่อนไหวรอบทิศทางด้วยนั้นอย่างรถเก๋งสมัยนี้ก็จะมีออปชันที่ให้มาอย่างสมบูรณ์แบบเหมือนกับรถเก๋งเลยนะครับ ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ เสียงอาจจะเริ่มไม่ค่อยได้ยินแล้ว ก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับสำหรับ Navara Minor Change รุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้นะจะได้เครื่อง สองจุดสาม เทอร์โบคู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นรถที่ขับสนุกอัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันก็อยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตรนะครับ อันนี้คือการใช้งานจริง
เป็นไงบ้างครับสำหรับตัว Navara King Cab ที่รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้ คลิปนี้อาจจะตัดจบรวดเร็วนิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกฝนตกนะครับกระทันหันถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณหลวงด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจแคมเปญโปรโมชั่นก็สามารถแอดไลน์หาคุณหลวงได้เลยโดยตรงครับ ก็ยินดีคำแนะนำให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันเสมอมา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ